เอ้ยฉันติดอยู่ในนรกกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Survival 100 day In Hell ใช่ วันนี้เราจะมาติดอยู่ในนรก 100 วัน กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปเล่นกันดูนะครับ Let's go วันที่ 1 ด้วยการผมจะไปลุยผจญภัยในนรก ผมก็จะมาสำรวจชิ้นของต่างๆก่อนว่า มันมีอะไรไหมในนี้ มีอาหารมาด้วย นี่อันนี้อะไร ปืน ปืนพก สามารถทิ้งขยะได้ เฮ้ย เราสามารถสุ่มฟรีได้หนึ่ง ผมขอปืนสุดเท่สุดบ้าระห่ำ เอาวันที่ 2 แล้วเหรอ ไวจัง อุ้ย ฉันได้ยิงจรวด ดูสิ คุณผู้ชม ผมเจอกล่องด้วย ใช้กุญแจทอง เจอกุญแจทอง พิซซ่า วันนี้ฉันหิวอาหาร นี่ไงน้ำ บ็อกซี่โคลา อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เศษขยะ เก็บไปด้วย เอาไว้ไปขาย เฮ้ย วันที่ 3 แล้วเหรอ ไวจัง อุ้ย อุ้ย เกิดต่อหน้าต่อตาเลย วันที่ 3 นี้ ตอนนี้เริ่มมี monster มาแล้วนะ โอ้ย มันโหลดกระสุนว่ะ เนี่ยที่ขาย บางราคานี่แม่งได้ของไกลๆ ปืนพก โอ้ย ตอนนี้ฉันหิวน้ำมาก เนี่ย บ็อกซี่โคลา มีถั่วด้วย โอ้ย เฮ้ย มันมาเป็นฝูงเลยขนาดนี้เนี่ยฮะ ปุ๊บ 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 ทีเดียวตายครับผม เกมนี้ต้องหยิบกระสุนด้วย เกมนี้มันมี กระสุนด้วย โอ้คุณเจทองอะ ลาวากำลังขึ้น โอ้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  พอดีที่เรายังไม่ตาย มีอันนี้อยู่ว่ะ ไอ้นี่เศษเหล็ก เดี๋ยวเอาไปสามารถไปขายได้ และการพ่อวันนี้วันที่18แล้ว แล้วลาวามันขึ้นตอนไหนวะ ง่ายว่ะขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่ โอเค ขายไปเลย โอเคแล้วก็เราตอนนี้เราเงินมีอยู่200 บาท ผมต้องการน้ำนะ ซื้อน้ำหน่อยมาหนึ่งกระป๋อง ยามี ตลาด รู้ตัวได้ไงวะ ปิ้ว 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 ปิ้วไม่ต้องโหลดดีกว่า โล่กระสุน กุญแจทองนี่ นี่ นี่ไงหีบสมบัติ ตอนนี้อาวุธคือแบบ อาวุธจะไม่มีใช้แล้ว แล้วก็มีแต่สัตว์ประหลาด หน้าหงอย ยืนอยู่เฉยๆ มันต้องใช้อะมันต้องใช้ RPG อะ เสียดายจังวะ ปืนและอุปกรณ์ที่หายไปไหนหมด ไม่เห็นอะไรเลย กูได้ทองมาได้พิซซ่า อาหาร เราได้ทองมาแสดงว่าเราต้อง RPG ไม่ใช่นะ ปืนสุดอันล้ำค่า อุ้ย damage แรง damage แรง อุ้ย damage แรงนะ เราจะขายทองกันนะครับว่ากี่บาท แค่เนี้ย แค่เนี้ย น้อยจังหวะ ไปหาของดีกว่าเยอะ แล้วมาซื้อของทำไมเนี่ย อุ้ย นี่ไงขวดน้ำ ตอนนี้ผมกระหายน้ำและอาหาร เพราะหลอดเนี่ยมันเหลือนิดเดียวแล้ว อุ้ย ลาวา ลาวา โอ้ย มันจะหายแล้ว กระหายน้ำ กระหายอาหาร เข้าใจ Come on baby ลาวา ลาวารีบลงไปเร็วๆ มอนสเตอร์มาเร็วเลย ปัก อาหาร เราได้กล่องพยาบาลมา อุ้ย damage แรง damage แรง damage แรง ช่วยกูด้วย ด้วย ทำไมน้ำมันลาวามันมาบ่อยจังวะ มาบ่อยแปลกๆ โอเค เกือบตายแล้ว ดู กินถั่ว มาสิแม่ มาทำไมเนี่ย โอ้ย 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 ดาบคาตานะ มันแหลกดอย ชิว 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 โอ้โห ชึ่ง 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 แตก ใช้ดาบดีกว่า ใช้ดาบนี่ดีกว่า ดีกว่าปืนอีก โอเค ซ่า ลาวามาอีกแล้ว ฉันรอดตาย ยืนตรงนี้ก็ได้มันไม่ตายหรอกเอ้ย ขายของขายของไป ช่วย แตกแตกแตกแล้วแตกแล้วตายแล้วดาบนี่มันง่ายจริงๆ ทองแล้วก็ปืนมันทำไมไม่รู้ไม่ต้องการแล้ว แค่เรามีดาบนี่แหละมันดีที่สุด ช่วย ช่วย อันนี้มันคือดาบสำหรับ นี่คือดาบสำหรับในเล่นโทรศัพท์นะ เกมโคตรแหลกเลยอะ ลาวากำลังมา ลาวากำลังมา สวัสดีจ้าช่วย ช่วย ชิบ โอซิโคละ โอซิโคละอีกแล้ว หยิบเลยก็เอามากิน มีลาวาตรงนั้นด้วยแล้วก็ ฐานนั้นฐานเราก็อยู่ตรงนั้น ผมก็สำรวจไปเรื่อยๆนะ สำรวจไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอของอะไรที่เราอยากอุ้ย หีบสมบัติ จะแต่ของปืนทั้งนั้นเลย ผมจะไม่หยิบปืนเด็ดขาดเพราะปืนมันแย่มาก เราจะได้ถึงเวลาที่เราจะได้รถใหม่ ด้วยการที่ผม ตบไม่ ตบไปมา ฟันไปเรื่อยๆสำรวจครับสำรวจ ด้วยการ ที่เราต้องกินน้ำ จะมาตามอะไรกันนะฮะ ฮะ ตามกันทำไมไอ้ม่วง ตอนนี้วันที่27แล้วนะครับ วันนี้ผม27ละวันที่27ละ เรายังไม่เจอปราสาทเลยจริงๆมันนรกมันต้องมีปราสาทไม่ใช่ ปราสาทคือหายตัวไปไหนไม่รู้ เอามาทำไมนะธนู ที่เดิมนี่เรามาที่เดิมนี่ โอ้ที่เดิมอีกแล้ว บ็อกซี่โคล่า กินแม่งเลย เจอหีสมบัติอีกแล้วได้ไงคุณเจทองไหนคุณเจทอง เราเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันถือแบบนี้วะเนี่ย มันเป็นดาบโอ้ยทำไมมันถือแบบนี้ ถือกุญแจ เจอแค่ภูเขาไฟอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ย What the hell ปราสาท โอ้ย โอ้ย ตายไปที่เรียบร้อย เอ๊ะมันมีกุญแจไหมนะ ต้องการกุญแจ ปราสาทนะต้องมีหีบสมบัติแน่ๆแน่ใจหรือเปล่าไม่รู้ นี่ วันที่30แล้ว ยึด แน่น โอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย อะไรวะเนี่ย มีออบบี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ มันต้องมีสัตว์ประหลาดแน่ๆมันมี monster แน่ๆนะ มันน่าจะมีอะไร โอเค อะไรเลยอะ ว่างเปล่าอุ้ย airdrop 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 นั่น airdrop หายไปไหนวะ airdrop airdrop บินผ่านไป แต่มันเกิดตรงไหนไม่รู้ช่างแม่ง เกมค้างเลยนี่หว่า เจอถั่วแล้ว กินเลย วันนี้มันวันที่30เราสามารถ เอารถได้แล้วใช่ไหม รถที่ฉันต้องการน่ะ งานนั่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 น สบายแล้วเว้ยชนแม่ง วิว สบายแล้วตอนนี้ ชนอะชนหมด เอ้ย มันทำอะไรไม่ได้ดีกว่า มันเอาไว้เคลื่อนที่ โย่ตึงโว้เฮ้ยไอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้มันลุมมันลุมมันลุมฉันมันลุมฉันเชี่ยเกือบไม่รอด นี่มันฟันได้ยังไง ฟันยังไงเนี่ยเฮ้ยเอ้ย ขับรถก่อนเลยตอนนี้ ลาวากำลังออกมา เราไม่ตายหรอก เอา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  เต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 เดดฉันเอาชีวิตรอดได้33 วันนะ ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วมันจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับ ผมขอตัวลาก่อนนะครับ อย่าลืมมาเล่นเกมนี้นะโคตรสนุกเลย เอ้ยบ๊ายบาย